ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบ นี่มันภาษาสัตว์อสูร เป็นไปได้ไหม ตอนที่ข้ากำลังค้นหามัน มันก็ค้นพบข้าแล้วว่าอยู่ตรงนี้ นี่ มันเขียนว่าไงมั่ง อ่านให้ฟังที งี้งี้ พี่สาวบอกว่ายี่เฉิน ข้ารอเจ้าอยู่ห้องเก้านะ รู้จักชื่อยังไม่พอ แถมยังใช้ศัพท์ธรรมดาในการเลี่ยงตัวตนอีก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะเป็นสหายเก่า ชวนไปกินข้าว อ้าวเหรอ สหายเก่าเองสินะ เฮ้อ เพราะข้าเองต้องทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตราย งี้งี้ ถ้าข้าไม่ไปตอนนี้ เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ ขอโทษนะครับอ่านผิดอ่านใหม่ ถ้าข้าไม่ไปตอนนี้ เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ งี้งี้ ไม่เป็นไรเจ้าตัวน้อย พี่เย่เฉินให้ฉันไปด้วยไหม เสี่ยวยี เจ้าอยู่ที่นี่ช่วยปกป้องผู้คนแทนพี่ได้ไหม ที่นี่ข้าจะดูแลเองพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ดี ปึ้งปึ้งปึ้ง เข้ามา มาไวดีนี่ นี่คือราชาปีศาจที่ที่จับสัมผัสข้าได้เหรอ อยากดื่มชาด้วยกันไหม ของดีจากแดนไกลเลยนะ ข้าสงสัยท่านเชิญข้ามาทำไม ดูภายนอก ไม่รู้เลยว่าเป็นราชาปีศาจ ข้าชื่อถงเทียน คนอื่นมักจะเรียกข้าว่าเจ้าสิงโต เจ้าสิงเจ้าสิงโตแห่งลิ่น เจ้าสิงโตแห่งลิ่นนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แล้ว นั่นคือชื่อข้าเอง เชิญท่านนั่งก่อน ว่าแต่ทำไมถึงใช้ชื่อเย่เฉินล่ะ มันเป็นชื่อของมนุษย์ เย่เฉินชื่อมนุษย์ มันเป็นเพียงฉากหน้าเฉยๆ ความคิดของท่านนั้นยากจะหยั่งถึง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินว่าราชาปีศาจใช้นามแฝง เข้าเรื่องกันดีกว่า ท่านเรียกข้ามาทำไม เชิญท่านมาเพื่อพูดพูดคุยเรื่องการบ่มเพาะพลัง ท่านย้ายมาร่างมนุษย์ต้องมีสาเหตุในการบ่มเพาะเชิงลึกเป็นแน่ ข้าจะไปชี้แนะท่านราชาปีศาจในหมู่ราชาได้เยี่ยงไร เกิดอะไรขึ้น ไม่ชอบชาถึงกับต้องเบ่งพลังใส่กันเลยเหรอ ชาดีเยี่ยงนี้ ทำไมข้าจะต้องปฏิเสธกันด้วยเล่า พลังที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้มันช่างคุ้นเคย อย่างบอกไม่ถูก รู้สึกคุ้นเคย หรือว่าจะรู้จักเจ้าสิงโตอีกตัวที่อยู่ในห้วงมิติกัน นี่ข้าเองเจ้าคงไม่ลืมเสียงข้าเนาะ นี่มันเสียงของ ดูเหมือนว่าจะรู้จักกันจริงๆด้วย ด้วย ตอนที่หกสิบเอ็ด ขอโทษนะครับ อ่านผิด ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ท่านรู้จักพลังนี้ด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันเป็นพลังที่สืบทอดกันมา พลังสืบทอด ข้าขอคารวะที่ก่อนหน้านี้ทำการต้อนรับท่านไม่ดี ไม่ต้องทำถึงถึงเช่นนั้นก็ได้ พลังที่ออกมาเมื่อกี้นี่เป็นพลังเป็นพลังของตระกูลสิงโต และเป็นพลังเฉพาะสายเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น เออ ข้าจับมือท่านเมื่อกี้พลังท่านดูอ่อนแอกว่าราชาทั่วไปมาก ท่านมันท่านไม่สบายหรือเปล่า ข้ายังเด็กและตอนนี้กำลังได้รับบาดเจ็บ พลังยังคงอ่อนแอ ท่านสงสัยอะไรข้าอีกหรือไม่ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าแค่เป็นห่วงว่าท่าน ห่วงว่าท่านเฉยๆ แต่ว่า แต่ แต่ว่า แต่อะไร ท่านหมายความว่าอย่างไร เมื่อท่านหายจากอาการบาดเจ็บ พลังของสิงโตบริสุทธิ์ต้องกลับมาแน่นอน ดูเหมือนว่าต้องไหลไปตามน้ำก่อน นี่คือป้ายคำสั่งราชาสิงโต ข้าให้ผู้ท่านเป็นผู้อาวุโส มันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอท่าน นอกจากนี้หอการค้าและกิจการที่ข้าดูแลทั้งหมดจะเป็นของท่าน แล้วข้าต้องทำอะไรบ้าง ถ้ามีราชาหมาป่าก่อสงคราม สงคราม หวังว่าท่านจะมาช่วยพวกเราด้วย ในนามของเผ่าสิงโตรู้จะรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก ดูเหมือนว่าข้าจะเลี่ยงที่จะเข้าร่วมสงครามไม่ได้สินะ ข้าต้องการเวลาในการพักพักฟื้น เมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะเข้าไปช่วยเหลือท่านแน่นอน ขอบคุณ ท่านราชาสิงโต ท่านรู้อะไร ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าซ่อนตัวอยู่ที่ตระกูลเย่ ข้าได้ยินมาจากพวกที่ข้าช่วยเหลือจากหมาป่าแถวภูเขาเหลียงหยุน เผ่าเจ้าตัวน้อยเหรอ ระหว่างนี้ข้าขอตัวไปที่เผ่าของข้าเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าเจอสายเลือดบริสุทธิ์แล้ว ตามสบายเลย พอดีตอนนี้ข้าต้องไปทำธุระต่อ ในที่สุดก็ออกมาได้ ดูเหมือนว่าข้าต้องรีบฝึกฝนให้หนักกว่านี้ แล้วมิเช่นนั้น ความตายต้องมาเยือนตัวข้าและคนคนรอบข้าง พี่เย่เฉิน พี่กลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้ว ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า ดีใจด้วยนะ เผ่าของเจ้ายังเหลืออยู่ ถูกช่วยเหลือโดยราชาสิงโต แต่ตอนนี้พวกเรายังเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ พลังของพวกเรานั้นยังอ่อนแอเกินไป งี้ หัวใจเจ้ากำลังได้รับการรักษา มันคือป้ายแทนคำสั่งราชาสิงโตสินะ รายการต่อไปคือดาบเราดาบยาวหลิงเปา ระดับของมันอยู่ที่สงคราม ดาบเล่มนี้เหมาะสมกับคน เหมาะกับคนในตระกูลข้ามากเลย ห้าหมื่น ราคาเริ่มต้นที่สามหมื่น ปิดที่ห้าหมื่น ข้าไปถึงจักรพรรดิยังไม่กล้าประมูลเท่าเจ้าเลย รายการประมูลต่อไปขอให้ทุกท่านจับตามองดูให้ดีๆ ว่ายังไงนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย